สวัสดีครับ ผมวัดที่ปรึกษาการขาย Toyota Empire สาขาบางบอน แอดมินเพจ Facebook และเว็บไซต์ Carzone TH วันนี้ผมจะพามาชม Toyota Hilux Revo Z Edition Smart Cab รุ่น สองจุดสี่ Mid และพร้อมกับเปรียบเทียบระหว่างตัว สองจุดสี่ Mid และก็ สองจุดสี่ Entry เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ มาเริ่มแนะนำกันที่ด้านหน้ากันเลยครับ โคมไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector ทั้งรุ่น Mid และ Entry กระจังหน้าเป็นสีดำเงา พร้อมด้วยคิ้วโครเมียมทั้งรุ่น Mid และ Entry ด้านข้างจะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้ว ส่วนที่แตกต่างก็จะเป็นตั้งแต่กระจกมองข้าง ตัวครอบกระจกรุ่น Mid จะเป็นโครเมียมพร้อมด้วยไฟเลี้ยว ส่วนรุ่น Entry จะเป็นสีดำด้านพร้อมไฟเลี้ยว มือเปิดประตูรุ่น Mid จะเป็นโครเมียม ส่วนรุ่น Entry จะเป็นสีดำด้าน มาชมที่ด้านหลังครับ ที่เปิดฝากระบะท้ายรุ่น Mid จะเป็นโครเมียม ส่วนรุ่น Entry จะเป็นสีดำด้านสำหรับมิติภายนอกตัวรถนะครับ ความยาวอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร จุดต่ำสุดจากพื้นนะครับ สำหรับเกียร์ออโต้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร สำหรับเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ มิลลิเมตร ส่วนเรื่องระบบระบบเบรกนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ มาถึงเรื่องของอาระบบกันสะเทือนหน้าจะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ระบบบังคับเลี้ยวเป็นแบบ rack and pinion พร้อม power ช่วยผ่อนแรง รัศมีวงเลี้ยว ห้าจุดเก้า เมตร ระบบกันสะเทือนหลังเป็นแบบแหนบซ้อน ห้า แผ่น เครื่องยนต์ สอง จี ดี เอฟ ที วี สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว ดี โอ เอส ซี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี กำลังที่มีมา หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพัน รอบต่อนาที สำหรับเกียร์ออโต้ ส่วนเกียร์ธรรมดาแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที ระบบจ่ายน้ำมันเป็นแบบหัวฉีดเทคโนโลยี ไอ อาร์ ทำงานควบคู่กับท่อความเร็วที่มีแรงดันน้ำมันสูงที่ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี แอล เพื่อการฉีดน้ำมันสู่ห้องเผาไหม้อย่างละเอียด เผาไหม้หมดจดและประหยัดน้ำมัน ชนิดน้ำมันดีเซล ความจุถัง แปดสิบ ลิตร ต่อไปเราจะไปชมทางด้านในตัวรถกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูกุญแจที่ให้มากันก่อนครับ จะเป็นกุญแจแบบแบบบิดนะครับ jackknife key พับเก็บ จะให้กุญแจรีโมทมาสองดอก แล้วก็กุญแจสำรองอีกหนึ่งดอก มาชมที่แผงประตูด้านข้างของรุ่น สองจุดสี่ มิตรนะครับ จะเป็นที่พักแขนจะเป็นแบบผ้าบุนวม พร้อมด้วยช่องเก็บ เอกสารด้านข้าง แล้วก็ที่วางขวดน้ำ ตัวแผงควบคุมกระจกด้านข้างจะเป็นสีดำเงา ที่เปิดประตูจะเป็นโครเมียม คิ้วตกแต่งจะเป็นสีเงิน ส่วนรุ่น Entry ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ตัวลำโพงที่ให้มารุ่น สองจุดสี่ มิตรจะให้ลำโพงมาทั้งหมด สี่ ตำแหน่งก็คือคู่หน้า สอง ตำแหน่ง แล้วก็ตัวแคปอีก สอง ตำแหน่ง ส่วนรุ่น Entry ก็จะให้คู่หน้ามาแค่ สอง ตำแหน่งแค่นั้นครับ สำหรับในรุ่น สองจุดสี่ มิตรจอแสดงผลเป็นแบบจอสี ที เอฟ ที พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชัน เอ็ม ไอ ดี แล้วก็ควบคุมเครื่องเสียง ตกแต่งด้วยแถบสีเงิน ส่วนรุ่น สองจุดสี่ Entry จะเป็นพวงมาลัยยูรีเทน สำหรับพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง เข้าออก แล้วก็ขึ้นลงนะครับ ส่วนไฟด้านหน้าปรับได้เหมือนกัน มีไฟหรี่ แล้วก็เปิดไฟหน้า ไฟเลี้ยว ส่วนที่ปัดน้ำฝนจะเป็นแบบหน่วงเวลา และปรับตั้งเวลาได้ ส่วนรุ่น Entry จะเป็นแบบปรับสามระดับนะครับ คิ้วตกแต่ง กับช่องแอร์ จะเป็นสีเงิน ส่วนรุ่น Entry จะเป็นสีดำ เครื่องเสียงเป็นแบบหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay พร้อมด้วย T-Connect by Toyota มาชมที่ด้านล่างอะไรครับ เป็นเครื่องปรับอากาศแบบมือหมุน ปรับได้ ห้า ทิศทาง อันนี้เป็นไล่ฝ้าด้านหน้า อันนี้เป็นไล่ฝ้าด้านหลัง ตัวนี้เปิดพัดลม ตัวนี้เปิดควบคุมความเย็นครับผม ต่อไปเป็นช่องเสียบไฟรูกลมขนาด สิบสอง โวลต์ สอง ตำแหน่ง ช่องวางมือถือ แล้วก็ที่วางขวดน้ำ สอง ตำแหน่ง มาถึงตัวเกียร์ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มีเกียร์ P เกียร์จอด เกียร์ R เกียร์ถอย เกียร์ N เกียร์ว่าง เกียร์ D เกียร์ขับเคลื่อน พร้อมด้วยการปรับเปลี่ยนเกียร์แบบ Sequential Shift บวกลบ ฐานเกียร์เป็นสีเงิน และเบรกมือตกแต่งด้วยโครเมียม ส่วนตัวรุ่น สองจุดสี่ Entry ฐานเกียร์และเบรกมือจะเป็นสีดำ ด้านข้างเกียร์จะมาพร้อมกับสวิตช์เลือกโหมดการขับขี่ แบบประหยัด Eco Mode แบบสมรรถนะสูง Power Mode ตัวนี้จะมาในทุกเกรดรุ่นยกเว้นรุ่น Smart Cab สองจุดสี่ Entry ถัดมาจะเป็นกล่องเก็บของตรงกลาง มาพร้อมกับที่พักแขน จะหุ้มผ้าสีดำ ส่วนรุ่น สองจุดสี่ Entry จะเป็นพลาสติกสีดำ มาถึงตัวเบาะนะครับ จะเป็นวัสดุผ้าคุณภาพสูงสีดำ ซึ่งฝั่งด้านคนขับจะปรับได้ หก ทิศทาง ด้านผู้โดยสารฝั่งซ้ายจะปรับได้ สี่ ทิศทาง มาถึงด้านหลังนะครับจะเป็นกระเป๋าจิงโจ้หลังเบาะสองตำแหน่ง ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องเก็บแม่แรง ส่วนทางด้านนี้จะเป็นช่องเก็บถุงเครื่องมือนะครับ ด้านในรถจะมีไฟห้องโดยสารให้ แล้วก็มีไฟอ่านแผนที่ให้สองตำแหน่ง แผงบังแดดด้านหน้า ฝั่งผู้ขับจะมีช่องเก็บนามบัตร ฝั่งผู้โดยสารจะมีมาพร้อมกระจกนะครับสำหรับรุ่นนี้มือจับด้านบนจะมีให้ฝั่งผู้โดยสารแค่หนึ่งตำแหน่งนะครับ ส่วนช่องเก็บของตรงนี้ จะมาพร้อมกับคูลบ็อกซ์ ส่วนรุ่น สองจุดสี่ Entry จะเป็นช่องเก็บของอย่างเดียวนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเก๊ะเก็บเอกสาร มาพร้อมกับที่วางแก้วทั้งด้านผู้โดยสารและก็ผู้ผู้ขับนะครับระบบความปลอดภัย ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ไฟเบรกดวงที่สาม ตัวถัง จี โอ เอ ถุงลมนิรภัย สาม ตำแหน่ง คู่หน้า สอง ตำแหน่ง หัวเข่าด้านคนขับ หนึ่ง ตำแหน่ง ไล่ฝ้ากระจกหลังเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัยเมื่อฝนตกหนักหรือหมอกลงจัด เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับการพาชม Toyota Hilux Revo Z Edition Smart Cab สองจุดสี่ Mid แล้วก็เทียบกับรุ่น สองจุดสี่ Entry รุ่นไหนที่ชอบและตอบโจทย์ก็สามารถตัดสินใจได้เลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถ Toyota Hilux Revo หรือ Toyota ทุกเกรดรุ่น สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สอง ห้า สี่ สอง สี่ ยังไงก็ฝากกดถูกใจและกดติดตามช่อง Carzone TH ของเราด้วยนะครับ จะมีรถรุ่นใหม่ๆมาแนะนำให้ชมกัน พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ